ผ่อนไม่แพงซื้อได้เลย ราคาถูก perfect รถใหม่ป้ายแดงอยู่เลยอ่ะ สวยสุดๆ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต้นท์รถวรชัยคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาร์ครับ คลิปนี้ อี พี นี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่าน มาชมรถต้องบอกว่าเป็นรถที่พนักงานเงินเดือนใช้เยอะที่สุด ต้องบอกอย่างนี้ฮะ เป็นรถที่สมรรถนะออปชั่น ความหรูหรา ความสวยงามของเขาไม่แพ้ใคร แต่ลูกค้าได้ในเรื่องของราคาครับ ราคาถูกผ่อนไม่แพง เหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้พนักงานเงินเดือนซื้อรถตัวนี้ไปใช้กันเยอะมาก เพราะว่าผ่อนต่อเดือนตกแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง พนักงานเงินเดือนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน สามารถเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ได้แล้ว ซึ่งน่าสนใจมากแล้วณตอนนี้ผมมีเข้ามาขายที่เต็นท์อีกหนึ่งคัน ก่อนหน้านี้ก็มีเข้ามานะหลายคันนะฮะมีมีสีแดงก็มีนะครับ มีสีดำก็มีนะฮะแต่คันนี้สีบรอนซ์เงิน ซึ่งผมมองว่าเป็นสีที่สวยนะครับ ของเขาจะไม่ใช่บรอนซ์เงินแบบทั่วไปอ่ะเป็นบรอนซ์เงิน Mazda สาม ซึ่งมันจะเหมือนจะแบบว่ามีโทนสีเทาเข้มขึ้นมาหน่อยนึงทำให้รถตัวนี้สีบรอนซ์เงินเขาสวยกว่าบรอนซ์เงินปกติ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ คันนี้เป็น Mazda สาม Skyactiv นะตัว hatchback ห้า ประตู ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า อันนี้เป็นโมเดลใหม่แล้ว เป็นตัว Skyactiv Minor Change แล้วนะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงเดียวโดดๆ และจะมีซ่อนไฟเลี้ยวไว้ตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวอยู่ติดกันนี่ฮะรูปร่างหน้าตาเขาครับกระจังหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เป็นชั้นๆนี่สีดำอย่างนี้นะครับดูรวมๆแล้วอ่ะคันนี้สวยมาก มันยังคงรักษาความเป็น Mazda สามไว้อยู่ จะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าเขาเพิ่มความหรูหราจากโฉมเก่า เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมว่าที่เขาเพิ่มไปเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเส้นสายของโมเดลรถมากกว่านะเนี่ยอย่างเช่นตรงขอบตรงฝากระโปรงนะครับผมว่ามันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะมันให้ส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวรถเนี่ยดูหรูมากขึ้นนะหรือว่าตัวรถมันเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยแหละครับผมว่าสีบรอนซ์เงินของเขาทำให้ตัวรถคันนี้ดูหรูกว่าเดิมขึ้นเยอะเลย แต่ที่สำคัญนอกจากจะให้ลูกค้าดูในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของ Mazda สาม แล้ว ผมอยากให้ลูกค้าลองสังเกตดูด้วยนะ ว่ารถคันนี้สภาพในการที่ผมเอามาขายเป็นรถยนต์มือสองแล้วเนี่ยมันดูไม่ช้ำอ่ะมันยังดูใหม่มันยังดูสดยังให้อารมณ์เหมือนรถใหม่ป้ายแดงอยู่เลยอ่ะทั้งทั้งที่ตัวรถคันนี้มันอายุ แปด ปีผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาท โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว วันนี้ใครที่กำลังตามหารถในงบประมาณเท่านี้ แปดพัน กว่าบาท ผมว่ารถคันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แม็กของเขาจะเป็นแม็กแม็กเดิมของ Mazda เลยนะ นี่คือลายของเดิมๆเลยของ Mazda ซึ่งมองว่ามันให้ความเป็นวัยรุ่นอ่ะให้ความแบบดูเหมือนแบบว่าดีไซน์เขาล้ำอ่ะในเรื่องของ Mazda โดยที่ว่าคุณไม่ต้องไปแต่งใส่แม็กอะไรเพิ่มเติมแล้วใครชอบสไตล์แบบนี้ลองชมดูก่อนได้ นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวซ่อนอยู่ปกติแล้วรถทั่วไปเนี่ยไฟเลี้ยวของของรถยนต์จะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ประมาณตรงฝาครอบตรงนี้นะครับแต่ว่า Mazda สาม ตัวนี้เขาไม่เห็นไฟชัดนะเขาจะเอาไฟมาซ่อนแค่ตรงนี้นะครับคือถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวคุณเห็นว่ามีไฟแน่นอนแต่ถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่สังเกตจริงๆนะครับจะไม่เห็นเลยว่าจะมีไฟเลี้ยวที่ฝาครอบด้านหลังเนี่ยเขาเขาแถมมานะครับจะเป็นสปอยเลอร์หลังแบบนี้มาให้เลยพร้อมไฟ แอล อี ดี ดวงที่สามมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับมีกล้องมองหลังมาให้นะครับตัวนี้เป็นเป็นจอแล้วเป็นจอมี joystick control ภายในแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะเปรียบเทียบในเรื่องของถุงก๊อฟคันนี้เนี่ยถ้าวางถุงก๊อฟแนวนอนผมว่าน่าจะวางได้ประมาณ สองถึงสาม ถุงนะแต่ถ้าเกิดอยากให้วางมากกว่านี้คุณคุณใช้วิธีการเอาแผ่นตัวนี้ออกนะครับแผ่นตัวนี้ออกแล้วก็เอาเอาเบาะข้างหลังเนี่ยพับไปข้างหน้าถุงก๊อฟคุณจะวางได้หลายชั้นด้วยไม่ใช่น้อยๆนะห้องเก็บสัมภาระนี่ก็เป็นอะไรที่ Mazda สามทั่วไปเขามีกันแต่สิ่งที่รถที่ผมขายคันนี้มีแค่คันเดียวสเปคที่คุณควรจะซื้อคุณต้องดูตรงนี้ครับในการที่เป็นรถยนต์มือสองนะฮะคุณควรดูว่ารถสมบูรณ์แค่ไหนคันนี้ดูความสมบูรณ์ครับน็อตที่อยู่ตรงข้อต่อไม่เคยโดนประแจไขทั้งสี่ตัวซ้ายและขวาซีลที่อยู่ตรงอะไหล่รถยนต์ทุกชิ้นเนี่ยมันจะมีซีลจากจากโรงงานในการผลิตนะครับซึ่งซีลตัวนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียวตรงมุมใดก็ก็แล้วแต่สักมุมหนึ่งซีลมันจะไม่เหมือนเดิมแบบนี้แน่นอนอันนี้เดิมทั้งคันเลยเบาะใหม่ภายในเบาะเป็นหุ้มหนังด้ายแดงนะหนังดำด้ายแดงนะครับแผงประตูก็เป็นหนังดำด้ายแดงลายตรงที่พักแขนก็จะเป็น Kevlar จากศูนย์นะนี่สัมผัสทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับและที่สำคัญบอกลูกค้าเลยตรงนี้ซีลเดิมเห็นไหมเดิมทั้งชิ้นกรไม่เคยไขนะทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะครับเดี๋ยวมาดูน็อตข้อต่อตรงนี้กันหน่อยว่าน็อตข้อต่อตรงนี้เนี่ยมีรอยไขหรือเปล่าจะเห็นชัดนะครับถ้าเกิดจะดูบานหลังนะฮะเปิดบานหน้าคุณจะเห็นน็อตเขาชัดนะครับถ้าเกิดจะดูน็อตบานหลังและเปิดบานหลังเนี่ยมันมันจะมุมไม่ชัดนี่จะชัดเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะน็อตทุกตัวไม่เคยไขสติกเกอร์เดิมๆไม่มีสีแลบนะครับซื้อได้เลยสวยสุดๆอยากให้ลูกค้าเห็นว่ารถของเราเนี่ยนอกจากจะรถสวยแล้วคุณภาพดีแล้วราคาถูกแล้วเครื่องยนต์อัตราการทำงานทุกอย่างสมบูรณ์แบบ perfect ในสภาพรถยนต์มือสองอันนี้น่าสนใจมากๆนะแล้วลูกค้าลองดูครับสภาพตะกี้เรารีวิวภายนอกกันไปแล้วเนี่ยลองมารีวิวภายในกันดูหน่อยเจ้าของคนเก่านะครับเขาเขาต้องดูแลรถดีระดับหนึ่งเลยอ่ะที่สามารถดูแลรถได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วพอเราเอามาทำความสะอาดนะมันทำให้รถคันนี้ดูเหมือนใหม่เลยครับลงน้ำยาเคลือบคอนโซลนะครับหนังทั้งหมดเนี่ยหลังคงหลังคาทุกอย่างใหม่หมดเลยเหมือนคุณได้รถคันใหม่เลยอ่ะแต่ว่ารถคันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งคือรถปี สอง พันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โลเท่านั้น ไมล์น้อยมากครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ มีหน้าจอ command มาให้มี joystick control ตรงนี้นะครับ หมุนเลือกปรับได้เลย มีบลูทูธรับสายวางสาย control เครื่องเสียงจากพวงมาลัย เบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ อันนี้คือเบาะหนังเดิมๆนะ เป็นลายฉลุแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีปีกห่อหุ้มร่างกายของเราให้มันกระชับมากขึ้น อันนี้เป็นหนังเดิมๆนะ ก็จะมีรอยย่นตามปกตินะครับ คือหนังทั่วไปจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ให้ดูนี่ฮะ ฟองน้ำแน่นๆไหม มียุบไหมนะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ กดแล้วเด้งแบบนี้ไหม อันนี้คือสภาพที่สมบูรณ์ น่าซื้อมากๆ ลองดูสภาพและทุกอย่างภายนอกภายในทุกอย่างถูกใจหมดแล้ว เครื่องเครื่องสปงสเปครถอยากได้หมดแล้ว มาดูราคาครับ ราคาของเจ้า Mazda สาม ตัว Skyactiv สองจุดศูนย์ ตัว S Sport นะฮะ ปี สองพันสิบสี่ ผมขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่อัตราการผ่อนที่เดือนละ แปดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่าบาท ลูกค้าเครดิตดีนะครับ วันนี้พนักงานออฟฟิศนะรายได้ สองหมื่น นะครับ หมื่นแปดพัน ก็ซื้อได้แล้วนะครับ รายได้ หมื่นแปดพัน มาดูรถคันนี้ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำใช้เงินออกรถอยู่ที่ ศูนย์ บาท เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราคาที่เราขายกันเนี่ยให้ลูกค้ากันเนี่ยเป็นราคาที่สถาบันการเงินเขาประเมินให้สูงกว่าราคาที่ผมขายจริง ขายถูกกว่าราคาตลาดพูดง่ายๆทำให้เจ้ารถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ในการออกรถ คุ้มแน่นอนกับการซื้อรถยนต์มือสองหนึ่งคันนะครับ ใครตามหาสเปคที่ผมบอกเนี่ยงบประมาณประมาณนี้นะครับ ได้รถประมาณนี้ใครชอบโทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวแล้วก็ตามด้วยเลข เจ็ด อันนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมเองนะ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยินดีรับลูกค้าทุกสายนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆนะครับติดต่อมาได้หมดนะครับผม และฝากลูกค้าทุกท่านด้วย เรามาลงขายโฆษณาในใน YouTube แล้วนะครับ ฝากลูกค้าช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำรถสวยๆแบบนี้คุณภาพดีๆ แบบนี้มานำเสนอขายลูกค้าทุกท่านกันต่อไปนะครับ และอยากดูรถรุ่นไหน อยากให้ผมมารีวิวรถรุ่นไหน พี่พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นิดนึง เดี๋ยวเราจะพยายามหารถรุ่นนั้นเนี่ย เราจะเอามารีวิวให้ลูกค้าชมกันทุกคลิปเลย โอเคไหมครับ ยังไงฝากไว้ด้วยฮะ กับเต็นท์รถวรชัยคาร์ ขอบพระคุณมากครับ